สวัสดีครับ หมูหลุมสวนตารงค์สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู หมูหลุมนะครับตอนนี้ก็ลงเลี้ยงมาได้ สักประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ ก็ดู ขนาดตัวคร่าวๆเนี่ยน้ำหนักตัว สำหรับหมูหลุมขนาดนี้ก็น่าจะอยู่ที่สักประมาณ 30 ถึง 40 กว่าๆแล้วนะครับ ต่อตัวนะครับ ก็ ช่วงนี้ ต้นทุนลูกหมูเนี่ยก็ถูกลงมานะครับนิดนึงนะครับแต่ว่าในส่วนของต้นทุนอาหารเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยก็มีไลน์กลุ่มนะครับ ของอาหาร ที่ผม สั่งมาให้หมูกินอยู่นะครับก็ปรับขึ้นนะครับราคาปรับขึ้นเพิ่มอีก15 บาทต่อสูตรนะครับ ตอนนี้เนี่ยสำหรับอาหารเบอร์2ที่ผมให้กินอยู่เนี่ยก็ตกกระสอบละ624 บาท ต่อกระสอบแล้วนะครับก็ จะเห็นได้ว่าในเรื่องของต้นทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะ สูงนะครับในช่วงนี้นะครับมันก็มี หลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ราคาต้นทุนอาหารเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ภาวะสงครามนะครับรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยูเครนเป็นประเทศใหญ่นะครับที่ มีวัตถุดิบในการ ผลิต อาหารนะครับ อาหารสัตว์นะครับผม ก็มีผลกระทบนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีผลจริงๆแล้วมันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้มันก็อยู่ในเรื่องของกลไกของการตลาดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรา ผู้เลี้ยงหมูหลุมสามารถทำได้นะครับ ในการช่วยลดต้นทุนอาหารลงนะครับก็เป็นอาหารตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆก็จะเป็นพวกหยวกกล้วยใบกล้วยนะครับ ยอดกระถินนะครับหญ้าหวานนะครับหรือว่าพืชต่างๆนะครับที่หมูก็กินได้เนี่ย ก็สามารถที่จะนำมาใส่ นะครับให้น้องหมูก็กินได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไอตัวอุปกรณ์ใส่อาหารนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเนี่ย save ต้นทุนอาหารได้นะครับ save ยังไงนะครับก็คือว่า ถ้าเราใส่ในภาชนะที่มันเปิด 100% เนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะสูญเสีย อาหาร ไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่า บางครั้งอาจจะโดนพวกแมลงวันตอมนะครับหรือว่านกมากิน มาจิกกินเนี่ยมันก็จะทำให้ หมูก็ไม่กินแล้วนะครับหรือว่ามันอาหารเราโดนอากาศ นานๆเนี่ย ตัวเม็ดอาหารมันจะพองหรือว่าอาจจะขึ้นราได้นะครับ มันก็เป็น ปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ น้องหมูเนี่ยไม่กินอาหารนะครับ ที่เราใส่ไว้ให้กินนะครับ เมื่อก่อนผมก็มีปัญหานะครับ ในเรื่องของการใช้รางอาหารเนี่ย รางอาหารแบบเปิดนะครับ รางอาหารแบบเปิดเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยก็คือ ให้อาหารพอดีกับที่หมูมันกินนะครับ เราจะช่วยลดปริมาณความเสี่ยง ในการสูญเสีย อาหารนะครับได้นะครับให้กินเฉพาะมื้อนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปนะครับ อาหารที่เหลืออยู่ในรางอาหารเนี่ยมันจะกลายเป็นของเสียทันทีเลยนะครับ เพราะว่าหมูก็จะไม่กินแล้วนะครับ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาจะไม่กินแล้วเราต้องกวาดทิ้งนะครับ เราต้องกวาดทิ้งนะครับ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ผมปรับมาใช้ไอตัว รางหมุนนะครับ รางหมุนเนี่ยข้อดีมันก็คือมันใส่อาหาร ได้ครั้งละเยอะๆ แต่ว่าเราสามารถบังคับให้ อาหารเนี่ยออกมา ข้างล่างในรางกลมๆนั้นนะครับ ได้นะครับโดยการปรับ หมุนตัวด้านบนนะครับ ให้มีช่องว่างด้านล่างเนี่ยมากน้อยอาหารก็จะ ไหลออกมานะครับ เห็นไหมครับ ที่หมูกำลังกินอยู่นะครับอาหารก็จะไหลออกมานะครับ ตรงนั้นนะครับ พอหมูไปดันตัวขานะดันตัวขานะครับ ตัว ถังก็จะเลื่อนอาหารก็จะไหลลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของถังอาหารนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการใช้ถังอาหารแบบนี้เนี่ย เวลาที่เราไปธุระ ไกลๆนะครับ มันบรรจุได้สูงสุดเนี่ยถึงประมาณ2กระสอบนะครับ ก็60กิโลนะครับอาหาร60กิโลก็2วันนะครับ เราสามารถที่จะไม่ต้องมาใส่อาหารทุกมื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นรางเนี่ยเราต้องใส่ทุกมื้อนะครับ เช้าเที่ยงเย็นนะครับ นี่ก็คือข้อดีข้อต่างนะครับ อีกอย่างนึงเนี่ย ผมสังเกตเห็นว่าการที่ทำแบบนี้ครับ หมูก็จะได้กินตลอดเวลานะครับ กินตลอดเวลาเลยนะครับ หิวก็มากิน หิวก็มากิน กินเสร็จอิ่มก็ไปนอนนะครับ มันก็จะทำให้ ระบบการเจริญเติบโตของเขาเนี่ย เห็นผลได้ชัดนะครับ ได้ดีนะครับเนี่ยครับ หมูนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับใครๆที่เลี้ยงหมูหลุมนะครับ หรือว่าอยากจะเลี้ยงหมูหลุมเนี่ย ก็ต้อง ลองคำนวณ ต้นทุนนะครับ ให้ดีนะครับ เพราะว่า วัสดุในการสร้างโรงเรือนก็มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ค่าแรงในการจ้าง ช่างมาทำก็ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ แล้วส่วนพวกพื้นนะครับ พื้นคอกเนี่ยผมก็จะ เมื่อก่อนใช้เป็นพื้นดินทั้งหมดนะครับทำเป็นพื้นดินทั้งหมด แต่ว่าปัญหามันก็คือหมูก็จะคุ้ยลงข้างล่างเรื่อยๆครับ แกลบก็ผสมกับดินนะครับทำให้เวลาเราจะใช้วัสดุ ตัวปุ๋ย หมักที่เราได้จากคอกหมูเนี่ยมันมีความหนักนะครับ เพราะมันมีดินผสมนะครับ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการใช้ ซีเมนต์ เทเป็นช่องแบบนี้นะครับ เทเป็นช่องให้น้ำมันไหลผ่านได้นะครับ แต่ว่าของ เพื่อนสมาชิกที่เลี้ยงหมูหลุมด้วยกันอีกคนนึงเนี่ยเขาจะ ไม่เว้นช่องเยอะเหมือนผมนะครับเขาจะไว้ เว้นช่อง เพียง ขนาด3นิ้วนะครับ อาจจะสักร่องหรือว่า2ร่องก็พอนะครับ ให้น้ำมัน ได้ซึมลงดินนะครับ แล้วอาจเพื่อนๆอาจจะทำ slope คอกลงไปหาช่องนะครับ ให้น้ำมันสะเด็ดลงไปแบบนั้นก็ได้นะครับ ส่วนที่รองรับไอตัวน้ำหมูกินนะครับ จริงๆเมื่อก่อนจะเปิดรูให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่า สังเกตเห็นว่าเนี่ยถ้าน้ำออกไปนอกคอกทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าธรรมชาติของหมูเนี่ยมันก็จะต้องมีแบบ ชอบชื้นๆบ้างนะครับ เวลาอากาศร้อนๆเขาจะ ไปกดน้ำแล้วน้ำมันจะแฉะๆแต่ว่าตรงนี้เราต้องคอยปรับคอยใช้แกลบ ถมอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดการหมักหมม มากจนเกินไปนะครับ แล้วก็พวกจุลินทรีย์ก็ต้องฉีด อยู่ประจำนะครับอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2ครั้งนะครับ แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ กลิ่นนะครับในคอกนะครับ อันนี้ก็ต้องคอยดูกันนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมจะฉีด3วันครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งนะครับ ถ้ายุ่งๆมากก็อาจจะอาทิตย์3วัน <laughs> ประมาณนี้ครับ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเลี้ยงหมูเนี่ยผมว่าในส่วนของราคาลูกหมูนี่ค่อนข้างที่จะลงได้นะครับ ลงเลี้ยงได้ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาราคาหมูหน้าฟาร์มก็ปรับขึ้นมา4บาทนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญจริงๆที่เราต้องดูต้องเน้นในเรื่องของต้นทุนอาหารนะครับ เพราะว่าต้นทุนอาหารเนี่ยตอนนี้เบรกไม่อยู่จริงๆนะครับ มันขยับขึ้นอยู่ตลอดเลยนะครับ ต้นเดือนเนี่ยก็10บาทขึ้นมา10บาทนะครับ นี่กลางเดือนก็ปรับขึ้นมาอีก15บาทนะครับเพื่อนๆครับก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆเลยนะครับราคาหมู ราคาของต้นทุนอาหารหมูตอนนี้นะครับก็ ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ แต่ว่าเคยลองแล้วนะครับ ลองใช้แบบวัสดุ ธรรมชาตินะครับ พวกหยวกกล้วยหมักอะไรพวกนี้มาใช้นะครับหมักแล้วก็ ให้น้องหมูกินนะครับ ก็ มันโตช้านะครับ มันไม่เหมือนให้กินหัวอาหารนะครับเลทมันจะช้าไปประมาณเดือนกว่าๆครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราต้องทำรอบนะครับ เลี้ยงทำรอบเพื่อใช้เงินหมุนเนี่ยมันก็ต้องเร็วนิดนึงนะครับเพราะ4 เดือนกำลังดีนะครับ แต่ถ้าไป5 เดือน6 เดือนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ลำบากตัวเราแล้วนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องมีต้นทุนในการ หมุนนะครับ ก็ต้องวางโครงสร้างวางระบบ เงิน <laughs> นะครับ ไว้ดีๆนะครับ ก็หมูเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าลูกหมูในตัวหนึ่งก็ 2,500 นะครับ ตอนนี้นะครับ 2,300 2,200 นะครับ ก็ราคาเลทประมาณนี้นะครับ หมู 6 กิโลเนี่ย หมูลูกหมู 6 กิโล 5 กิโลเนี่ยก็1,900 1,800แล้วนะครับ ตอนนี้ราคานะครับ สำหรับลูกหมู 12 กิโล อะไรพวกนี้ก็นะครับ ต้องดูกันดีๆนะครับ ต้องดูกันดีๆ ครับก็โอเคนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็พามา ดูความคืบหน้าของหมูหลุมนะครับสวนตารงนะครับที่ได้ลงเอาไว้นะครับ ระยะเวลาผ่านไปก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ ว่ามี ความเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจอยากจะเลี้ยง หมูหลุมนะครับ หรือว่า อยากที่จะพูดคุย ปรึกษากันนะครับ ก็ยินดีนะครับ สามารถที่จะติดต่อมาทาง ช่องทาง YouTube ได้นะครับ ก็จะมี เบอร์โทรติดต่อ เอาไว้ ให้นะครับ ใต้คอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับ เข้าไปตอบคอมเมนต์ นะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีที่จะพูดคุยกับ เพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงหมูหลุมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ รับชมรับฟังนะครับ ช่องของสวนตารงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอนะครับแต่ถ้าว่างแล้วเดี๋ยวจะ ทำคลิปวิดีโอ ให้ เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ